สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เต็นท์รถโชคสุรพงษ์แนะนำรถเข้ามาใหม่อีกคันของเดือนเมษา67นะครับ เพิ่งได้นำเข้ามาใหม่เพิ่ง อาบน้ำแต่งตัวแล้วครับพร้อมขายแล้วครับ ทางเต็นท์เฮาพร้อมขายแล้วทางผู้ซื้อพี่น้องผู้ซื้อพร้อมหรือยังครับผม ถ้าพร้อมแล้วเรียนเชิญนะครับผม เต็นท์รถโชคสุรพงษ์รถงามแนะนำรถเข้ามาใหม่ของเดือนเมษา67นะครับหน้าฮ้อนแต่ว่ารถบ่ฮ้อนครับรถงามครับพี่น้อง เป็นรถ ISUZU FRR 210แรง ยาว5เมตร60นะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาได้ครับ เป็นรถโชคสุรพงษ์รถงามพิกัดบ้านหนองหญ้าแพรกจังหวัดขอนแก่น เพิ่งได้นำเข้ามาใหม่อาบน้ำแต่งตัวแล้วพร้อมขายครับ เป็น ISUZU FRR 210แรงม้ายาว5เมตร60จดทะเบียนปี61นะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาทักมา สำหรับยางหน้าใหม่ครับคู่หน้าเปลี่ยนใหม่ครับ ไทยคัสซี่ให้เพิ่นเบิ่งนะครับผม คัสซี่งามมากครับคัสซี่สวยงามครับคัสซี่บ่มีหม่องใดแก้วบ่มีหม่องใดแมงบ่มีหม่องใดบวมครับพี่น้องท่านใดสนใจ โทรมาทักมา คัสซี่งามมากครับ เอาขึ้นหม่องนี้จักหน่อยครับ ขึ้นหม่องนี้ถ่ายรูปให้เพิ่นไอ้พื้นให้เพิ่นเบิ่งครับพื้นคันนี้พื้นปูด้วยสแตนเลสนะครับผม มันย้อนแสงนะครับทาง เดี๋ยวไปรอบไปทางพุ่นครับทางนี้มันย้อนแสง ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาครับเต็นท์รถ บ้านหนองหญ้าแพรกเต็นท์รถโชคสุรพงษ์พิกัดบ้านหนองหญ้าแพรกจังหวัดขอนแก่นนะครับได้นำเข้ามาใหม่ เป็น ISUZU FRR ยาว5เมตร60นะครับเอาซูมคัสซี่ด้านท้ายครับผม คัสซี่นี่ใสบ้องเลยครับผมคัสซี่นี่ เปรียบเสมือนรถใหม่ครับ ซูมยางหลังหน่อยครับผม ยางหลังดอก 90% นะครับยางหน้านี่ดอก 100% ยางหลังนี่90นะครับ ทั้งสองข้างนะครับท่านเอาไปบ่ได้เฮ็ดหยังครับรถคันนี้พร้อมใช้งานครับ เพิ่งได้นำเข้ามาใหม่นะครับของเดือน เมษา66นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาทักมา บ้านหนองหญ้าแพรกจังหวัดขอนแก่น พิกัด ถ้าท่านเดินทางมาจากท่าพระ มาฮอดบ้านหนองหญ้าแพรก8กิโลถ้ามาจากโกสม122กิโลครับส่วนไฟท้ายนี่เป็นไฟท้ายตัวใหม่นะครับเขาเอิ้นไฟท้ายโดนัทนะครับผมเป็นไฟLED มัดทั้ง4หลอดนะครับผม เอาคืนนี้ครับ พื้นนี่ปูด้วยสเตนเลสนะครับพี่น้องครับ สเตนเลสปูขาวจั๊วะนะครับ รถคันนี้ใส่ รถใส่มาหน่อยครับ รถใส่งานหน่อยครับรถคันนี้เจ้าของคนใส่งานหน่อยมากครับ เป็นรถ ISUZU FRR ยาว5เมตร60นะครับ ซุ้มคาซี่ด้านหลังข้างขวาครับผม รถคันนี้ไล่ตำนี้ครับผมพี่น้อง สำหรับมื้อนี้โอ้ยเอาหัวเขาห่มในเครื่องเดียวพี่น้องฮ้อนแดดแห้งครับแดดแห้งครับ ซุ้มยางหลังด้านขวาครับ ท่านเอาไปว่าต้องเปลี่ยนครับยางไม่ๆอยู่ครับ ยางหลัง 90% ยางหน้า 100% ทั้งคู่นะครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาส่วนแผงข้างนี่เป็นโลมิเนียมนะครับผมนี่ เป็นโลมิเนียม ส่วนเหล็ก ข้างด้านล่างนะครับผมเป็นเหล็กซี่ล่างน้ำหนาซี่นะครับผมแข็งครับ ท่านใดเสียไปบรรทุก หนักๆใส่ส่วนท่อไอเสียเฮากับเพิ่งใส่ท่อไอเสียเอ็นให้นะครับผม รถคันนี้ผ่านการใช้งานมาหน่อยครับ รถคันนี้ใช้งานหน่อยครับไม่แสนกว่าโลครับ140,000กว่าโลนะครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมา เบิ่งภายในครับผม ภายในสะอาด เหมือนไหมครับ คือเก่าเช่นเคยครับเต็นท์รถโชคสุรพงษ์รับประกันการชนรับประกันการแกะเครื่องให้ครับ รถเฮาเดิมจากโรงงาน ทุกอย่างเดิมจากโรงงานครับรถคันนี้ รับประกันความเดิมรับประกัน ความสวยงาม ราคากับ พี่น้องก็จับต้องได้ครับ เอาทวนอีกเทียหนึ่งครับรถคันนี้เป็นรถ ISUZU FRR เครื่อง210แรงม้ายาว5เมตร60จดทะเบียนปี61นะครับผม ส่วนราคานั่นเปิดอ้อยซ้อยนุ่มน้อยเมืองขอนแก่นนั่นเปิดไว้อยู่ 820,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาราคาก็จับต้องได้นะครับพี่น้อง มีของดีของงามก็มาไล่ให้พี่น้องได้เรียกซื้อเรียกหากันนะครับผม ท่านใดกำลังมองหารถตัวนี้อยู่นะครับเต็นท์รถเฮามีให้คำตอบนะครับเพิ่งซื้อเข้ามาใหม่ เพิ่งนำเข้ามาใหม่ครับพี่น้อง ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาครับเต็นท์รถโชคสุรพงษ์พิกัดบ้านหนองหญ้าแพรกจังหวัดขอนแก่น เบิ่งภายในด้านซ้ายนะครับ ภายในสะอาดเหมือนไหมครับพี่น้อง ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาคือรับประกันความเดิมจากโรงงานนะครับ ทุกอย่างเป็นบล็อกโรงงานเบิดครับพี่น้องยังบ่ทันได้ ซูนชิงอีหยังจักแนวครับรถคันนี้ไมล์แล่นรู้สึกว่าเดี๋ยวผมสิเบิ่งไมล์อีกเที่ยนึงครับผมจำบ่ได้มัน440,000กว่าโลนะครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็สิให้พี่น้องได้เบิ่งเครื่องอีกจักหน่อยนะครับผม เอาท้ายเครื่องให้ผมเบิ่งนะครับ เครื่องยังบ่ทันได้เคยต่อยครับ ไมล์แล่นหน่อยครับไมล์แล่นได้แค่140,000กว่าโลครับเอาประมาณนี้คร่าวๆครับ ส่วนแผงข้างนี่ย้ำอีกเทื่อนึงนะครับเป็นอลูมิเนียม พื้นปูด้วยสแตนเลสนะครับ ส่วนราคานั้นย้ำอีกรอบเทื่อนึงนะครับผม เป็น ISUZU FRR จดทะเบียนปี61ยาว5เมตร60ส่วนราคานั้นปลอดอ้อยซ้อยนุ่มน้อยเมืองขอนแก่นนั่นเปิดไว้อยู่ 820,000 บาทนะครับพี่น้อง ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาส่วนท่านใดสิเข้าชมรถเต็นท์รถโชคสุรพงษ์ได้นั่นนะกดเข้าไป พิมพ์เข้าไปเต็นท์รถโชคสุรพงษ์ รถบรรทุกมือสองเสียรถผมหมดสุคันครับอยู่ในหันมักรุ่นใดมีเบิดครับอยู่นี่ทั้ง6เมตร50 5เมตร60ดั้มดิน มีเบิดครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาเลยครับยางหนานี่ไม่ครับบอกเลยว่ายางหนาเปลี่ยนใหม่มาครับ ยางหนาไม่ทั้งคู่ครับ ยางหลังนี่ 90% ครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาพิกัดบ้านหนองหญ้าแพรกจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องครับ รับประกันความเดิมรับประกันเครื่องแน่นครับเครื่องนี่ 95% ครับเลยคันนี้ ส่วนหัวนี่ก็ 95% คือกันนะครับผม รถคันนี้สวยงามมากครับเปิดราคาไว้ 820,000 บาทนะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาครับพิกัดบ้านหนองหญ้าแพรก จังหวัดขอนแก่นส่วนเบอร์โทรนะก็สิขึ้นให้อยู่ใน หน้า จอ Facebook Live แล้วก็ YouTube นะครับผมอยู่ในหันตำแหน่งก็อยู่ในหันนะครับท่านใดเฮ็ดเป็นก็มาเฮ็ดมาโลดครับส่วนเต็นท์เฮานั่น เปิดซุมื้อครับบ่มีวันหยุดบ่มีเสาร์อาทิตย์ครับท่านซื้อยามมื้อคืนผมก็เปิดขายยามมื้อคืนนะครับพี่น้อง ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาได้เต็นท์รถโชคสุรพงษ์ บัดนี้ก็สิได้กราบลา FC หรือว่าแฟนๆ กำลังมองหารถ ISUZU FRR210 อยู่นะครับผม บัดนี้ก็สิได้กราบลาสวัสดีพี่น้อง นะครับผมสวัสดีครับ